โอ๊ยปวดขาจังเลย เป็นเส้นเลือดขอดปะเนี่ย ใครที่เป็นเส้นเลือดขอดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กัน สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึงค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่เป็นเส้นเลือดขอดค่ะ พีทมีท่าบริหารง่ายๆ มานำเสนอกันค่ะ หรือบางคนที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็สามารถใช้ในการป้องกันได้ค่ะ อยากดูว่าเป็นไงตามไปดูกันได้เลย อาการเส้นเลือดขอดนะคะ ก็ส่วนใหญ่มักจะเกิดบริเวณน่องนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นตัวเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะโป่งพองขดออกมานะคะ แล้วก็เวลาเรายืนเดินนั่งนานๆเราจะรู้สึกแบบว่าขาบวมได้เมื่อยล้าขา หรือตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเกิดตะคริวร่วมได้ค่ะ สาเหตุการเกิดเส้นเลือดขอดนะคะ ก็เกิดจากตัวที่ลิ้นในเส้นเลือดดำนะคะ เสื่อมประสิทธิภาพทำให้การไหลเวียนของหลอดเลือดดำเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดการคั่งค้างของเสียในตรงหลอดเลือดดำนะคะ แล้วก็ทำให้หลอดเลือดดำเนี่ยเรียกว่ายืดขยายตัวโป่งพองแล้วก็ขดไปมาค่ะท่าที่1นะคะก็จะเป็นการ pumping exercise ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะก็คือเอาขาไว้ตรงกำแพงค่ะ แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นลงไวๆเนาะ ซึ่งท่านี้ค่ะจะทำให้เลือดกลับสู่หัวใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ลดอาการบวมจากขาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้เรานอนเลย จากนั้นนะคะเอาขาพาดไว้บนกำแพงแบบนี้ค่ะ สูงเท่าที่เราไหวนะ แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นลงค่ะ แบบนี้นะคะ จำนวน 30 วินาทีนะคะ ไวๆเลยค่ะ โอเค ซึ่งท่านี้นะคะทำทั้งหมดจำนวน 5 รอบนะคะ โอเค ท่านี้ก็จะช่วยลดอาการบวม แล้วก็ให้เลือดกลับสู่หัวใจได้ดีขึ้นค่ะ ท่าที่2นะคะ ก็จะเป็นการปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ ก็จะเป็นการได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้วย แล้วก็เป็นการปั๊มให้เรียกว่าเลือดไหลเวียนกลับสู่หัวใจได้ดีค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ นอนหงายเหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งขาขึ้นแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ค่ะ จำนวน 30 วินาทีนะคะ โอเค 5 เซตนะคะ 30 วินับเป็น 1 เซต ทำจำนวน 5 เซตได้เลย ท่าที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการ pumping exercise อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งได้ความแข็งแรงร่วมด้วยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ยื่นห่างกับกำแพงสักนิดหน่อยนะ จากนั้นนะคะ ให้ชนกำแพงเลย พร้อมกับกระดกข้อเท้าขึ้นค่ะ แล้วก็ กระดกยกขึ้นนะคะ กระดกขึ้น กระดกลงแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็จะได้ความแข็งแรงด้วย ทำทั้งหมดจำนวน 30 วินาทีนะคะ ทำ 5 เซตนะ 30 วินับเป็น 1 เซต ทำจำนวน 5 เซตได้เลยค่ะ แต่ท่านี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกทำแล้วเมื่อยมากหรือไม่ค่อยไหวนะ อาจจะปรับจำนวนเซตให้น้อยลงได้นะ อาจจะเป็น 2 เซตก็ได้ 3 เซตก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ทำในท่าก่อนหน้านี้ ในท่านอนได้ค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาด้านบนค่ะ เมื่อกี้ด้านล่างไปแล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ยืดห่างกับกำแพงมากกว่าเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 1 ช่วงศอกก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้เราชิดกำแพงแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เหมือนสควอตเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเยอะเท่าสควอตนะ เท่านี้พอค่ะ ทำจำนวน 8-12 ทีนะคะ ต่อรอบนะ วันหนึ่งทำ4เซตค่ะ นี่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นเส้นเลือดขอดนะคะ ก็อย่าลืมนำท่าบริหารง่ายๆเหล่านี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ หรือสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาข้างล่างได้เลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พีชด้วยนะคะ วันนี้พิซซ่าต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย